สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พามาชมแพะ ฟาร์มแพะทางอำเภอเอราวัณนะครับ อีกฟาร์มหนึ่งครับที่อยู่ในเขตทาง ตำบลผาอินแปลงนะครับ เยี่ยมชมฟาร์มแพะไร่ทุ่งพื้นที่ทางอำเภอเอราวัณ มาเยี่ยมชมมาพูดคุยเรื่องของตลาดนัดแพะด้วยนะครับ วันนี้ แพะมากมายเหลือเกินครับ มาชมบรรยากาศกันนะครับ นี่ครับ เยี่ยมชม นู่นนะครับ โอ้โห สมาชิกเยอะมากๆเลยครับ อ่ะ อีกกลุ่มหนึ่งกำลังจะมา เอา ตรงนี้ <laughs>
ไปทั่วละ
เอา
สามร้อย
อ๋อ
อยู่นี่ครึ่งหนึ่ง
ครับผม
อยู่นี่ครึ่งหนึ่งลงไปท้ายไร่อีกครึ่งหนึ่ง
ครับ ครับผม
ตรงนี้มัน
สวัสดีครับคุณป้าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มันล้อมล้อมตะข่ายล้อมยังไม่เสร็จ
อ๋อ
มันเหลืออยู่หน่อยเดียวทีนี้เรา
ตะข่ายนี่เราเอารอบบ้านเลย
รอบห้าไร่
ห้าไร่เลยบริเวณนี้เลย
ห้าไร่กว่ากว่า ล้อมหมดเลยแต่ทีนี้มันยังไม่เสร็จเนี่ย
สวนยางเราด้วย
ไม่ใช่สวนยางนี่ของของเออของน้องสาว
อ๋อไม่ใช่สวนยาง ของน้องสาว แล้วก็ตรงนั้น
มันจะสุดสุดต้นยางนั่นแหละ
อ๋อ แล้วตรงนั้นเป็นสวนผลไม้เราด้วย
ฝั่งโน้นเป็นของเราหมด
อ๋อ ห้าไร่เลย
ห้าไร่
ตอนนี้เอารั้วตะข่ายมาใส่หมดแล้ว
ตะข่ายเหลือแค่นี้เหลือจากบ้านบ้านหลังเนี้ยบ้านหลังสร้างใหม่เนี่ย
อืม
ขึ้นมาเสาไฟเนี่ย เพียงแค่นี้แหละประมาณสักสองม้วนอะไรยังไม่เสร็จแหละ
อืม อ่ะ คุณป้ามายืนตรงนี้
ทีนี้
เป็นไงบ้างครับ ตอนนี้เลี้ยงแพะเราจำนวนแพะเรากี่ตัวครับทั้งหมดเนี่ย
จำนวนแพะประมาณเจ็ดสิบกว่าตัว
เจ็ดสิบกว่าตัวแล้วเลี้ยงมานานหรือยัง
เลี้ยงมาสองปี
ครับ
ป้าน้อย
คุณป้าน้อย อ่า บ้าน บ้านอะไรครับตรงนี้
บ้านเอราวัณ
ตำบล
ตำบลผาอินแปลง
คือจริงๆแล้วมันเราขึ้นอำเภอเอราวัณเนาะ แต่ว่าเรา เราใช้คำว่า
ตำบลตำบลผาอินแปลง
ครับ
จังหวัดเลยไม่ไม่ได้งงหรอกมันก็มาตามนี้แหละ
จริงๆแล้วเนี่ยบ้านเราเนี่ยเป็นบ้านเอราวัณเลย
บ้านเอราวัณ
อืม
บ้านเอราวัณตำบลผาอินแปลงอำเภอเอราวัณ
ตัวอำเภอเนี่ยก็คือ
บ้าน
บ้านนี่แหละอืม
ตัวบ้าน ใช่
เราคิดยังไงถึงเลี้ยงแพะครับป้าน้อย
มัน ยางเราก็ไม่มีเยอะเหมือนเขาใช่ไหมล่ะ
ครับ
ทีนี้เราแก่แล้วเราจะทำอะไรดีวะก็เลย
อืม
ถามปรึกษาเพื่อนๆมาก็เลยบอกว่าเอาเอาแพะ เอาแพะดีกว่า มันออกลูกปีหนึ่งก็อย่างน้อยๆมันก็ต้องสองสองสองหนใช่ไหมล่ะ
ครับ
สองหน นี้ซื้อแม่พันธุ์มา
อืม
ซื้อแม่พันธุ์มาประมาณ ตอนแรกเลี้ยงสิบสามตัว
ตอนแรกเลยเนี่ย
เออสิบสามตัวทีนี้ก็มีโครงการของหลวงมาโครงการไอ้ธกสก็เลย
ครับ
เอาโครงการมาอีกยี่สิบตัว
อ๋อ เป็นสามสิบเลยตอนแรก
ก็เลยเป็นสามสิบทีนี้ก็มันก็ออกลูกมาเมื่อเมื่อเมื่อวานนี้ก็ตายไปสองตัวตัวเล็กๆน่ะ
อ๋อเรา อืม เราเลี้ยงมา
ตัวเล็กขนาดเนี้ย
อ๋อ ตายเป็นอะไรครับป้าน้อย
แต่ไม่รู้มันเป็นอะไร ตอนแรกมันเป็นอันตรงที่คางมันบวมๆไงไม่รู้ก็เลย
อ๋อ อืม
เออตื่นเช้ามามันเลยตายก็ช่างมันละมันตายไปแล้วมันก็ออกมาใหม่
ของเรา อ่า เลี้ยงมาสิบตัวตอนแรก แล้วก็มาเพิ่มอีกยี่สิบตัวในในโครงการ
ใช่ใช่ใช่
ตอน ตอนตอน
มันก็ขายไปแล้วก็มีไม่ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเราจะเก็บไว้หมด
อืม
ขายไปสักสามหนแล้วล่ะ
เราเลี้ยงสิบตัวอยู่นานไหมตอนแรก
ก็ไม่นานแล้วมันก็ออก ออกมาเรื่อยๆ
อืม
อืม ขายไปสองสามหนแล้วล่ะ
อืม แล้วแล้ว
ทีละสี่ห้าตัว
ป้าน้อยเลี้ยงสายพันธุ์อะไรครับเนี่ยแพะเนี่ย
แพะพันธุ์ผสม บอผสมแองโกพวกลูกผสมนั่นแหละเขาก็เรียกลูกผสมนั่นแหละ
ผสมแบ่ง ลูกลูกผสมเนาะ อืมโห
เออ
ตรงนู้นน่ะเยอะเลยเนี่ย
มันลงไปหัวหัวท้ายไร่ครึ่งนึงน่ะ
หกหกสิบเจ็ดสิบกว่าเนาะตอนนี้เนาะ
นู่นอยู่นู่นก็มีนู่น
โอ้โห นู่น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 
เออ นู่น
นู่นนะครับพี่น้องอยู่นู่น
อืม
กำลังขึ้นมาเนาะ
ท้ายไร่นู่นน่ะ
อ๋อ มีใครเลี้ยงช่วยป้าน้อยบ้างอะครับตอนนี้
ก็ส่วนมากจะเลี้ยงคนเดียวนี่แหละเพราะว่ามันล้อมตะข่ายหมดแล้ว
อืม อืม
เออ
เขาก็รู้ว่าถนน ถนนเขาก็ไม่ออกไปหรอกเนาะ
ไม่เราก็นี่แหละดูแลนี่แหละไม่ให้ออกถนนแล้วก็ทางนี้มันก็ล้อมตะข่ายเดี๋ยวมีตังก็จะล้อมมาหมดนั่นแหละไม่อีกสองประมาณสักสองม้วนนี่แหละ
อืม ครับ ป้าน้อยใช้ตัวผู้กี่ตัว
ตัวผู้ตัวเดียว
ตัวเดียวแล้วทั้งหมดตัวเมียเท่าไหร่นี่
ตัวเมียก็ ถ้ามัน มันตัวเล็กตัวน้อยเนาะ
มันพอเหรอที่ที่จะใช้ผสมอ่ะ
พอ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  พอ
อืม เป็นเป็นพ่อพันธุ์นี่เป็นอะไรครับป้าน้อย
พอได้เลย พอพันธุ์นี่เป็น ลูกผสมเหมือนกันแหละ
ลูกผสมเหมือนกันเนาะ
เราจะใช้พวกไอ้บอเลือดร้อยไม่ได้หรอกเพราะเราเดินไกลไม่ได้เดินไกลเนี่ยมันจะหอบถ้าบอเลือดร้อย
อืม อ๋อ มัน มันไม่แข็งแรงเท่าไหร่
มันจะหอบมันมันจะแข็งแรงมันไม่แข็งแรงเหมือนเหมือนเหมือนไอ้ไอ้ลูกผสมื
อ ม
ก็เลยใช้
ส่วนใหญ่เขาเลี้ยงบอร้อยเขาก็ต้องยืนโรงใช่ไหม
โอ้ยืนลงไม่ได้หรอกจะมาเดินอย่างนี้เนี่ยหอบเลยเนี่ย
อืม อืม อันนี้เขามีแองโกชาแนนป่ะนี่
ผสม
ผสมเนาะ
ผสม
สามสายพันธุ์เลยไหมนี่มีบอด้วย
เอ่อผสม
อืม
มันจะแข็งแรงกว่ากัน
ป้าน้อยเลี้ยงมาทั้งหมดกี่ปีแล้วนี่แพะเนี่ย
สองปี
แล้วเป็นไงบ้างอะกำลังใจตอนนี้
ก็คิดคิดว่าดีอยู่นะ คิดว่าดีอยู่
ดีกว่าไปเลี้ยงอย่างอื่นไหม
คิดว่าดีกว่าหมู
ดีกว่าหมูเหรอเปรียบเทียบ
หมูมันไปซื้อหัวอาหารซื้อลำซื้ออะไร
เปรียบเทียบใส่หมูเลยเหรอป้าน้อย
อันนี้ เราเราจะซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้
อืม
เออนอกจากว่าเราเออเราอยากให้มันกินดีกินอร่อยอยากให้มันอ้วนเราก็ไปซื้อหัวอาหารมา
เติมสักหน่อยก็ได้
ถ้าเราถ้าเราไม่มีทุนก็เลี้ยงตามหญ้าตามอะไรเรานี่แหละ
อื
ปลูกหญ้าไว้ให้มันกิน
ม ประมาณนั้น
คิดว่ามันมันก็ดีกว่าไก่กว่าหมูแหละเพราะว่าเราไม่ได้ซื้อหัวอาหาร
อ๋อดี เออ
ถึงมันจะมีอะไรตายมั่งมันก็ออกมาใหม่ออกไปทีละสองตัว
มันออกแฝดใช่ไหมป้าน้อย
ออกแฝด
อืม
ตอนแม่แรกนี่มันก็ออกตัวเดียว
อืม
พอลูกสองพอแม่ที่สองมันก็จะออกสองตัวแต่ก็ไม่แน่นอนหรอกบางตัวมันก็ออกตัวเดียว
อืมป้าน้อยดูแลไอ้ดูแลไอ้ถ่ายพยาธิยังไง
ก็นี่แหละสองเดือนสามเดือนเอาทีหนึ่ง
เป็นเป็นฉีดหรือว่าเป็นเป็นเป็นกรอกอืม
ฉีดเป็นฉีดเป็นฉีดพวกไวโวแม็กพวกไอ้นี่แหละ
ใช้ใช้ยี่ห้ออะไรนะ
ยี่ห้อไวโวแม็ก
อืม
ไวโวแม็ก
ฉีดกี่ตัวไอ้ตัวละกี่ซีซีนี่
มันมันแล้วแต่น้ำหนักนะมันแล้วแต่น้ำหนักถ้าน้ำหนักเยอะเรา
อืม ป้าป้าน้อยชั่งน้ำหนักด้วยเหรอ
ไม่ไม่ไม่กะประมาณกะประมาณถ้าตัวใหญ่หน่อยก็สองสามซีซี
กะเอากะเอา อืม อ๋อ
ตัวเล็กก็ลดลงมาสองซีซีมันก็แล้วแต่
มัน มันกินยากไหมแพะเนี่ย
ไม่ยากกินได้หมดนั่นแหละมันไม่กินแต่ใบน้อยหนานั่นแหละไอ้พวกของเราปลูกนะ
ใบใบน้อยนะ
อืม
ใบมะม่วงก็กิน
กินกินหมด
อืม
มะม่วงขนุนนี่กินหมด
อื
กินง่ายอยู่ง่าย
ม อยู่ง่ายกลางคืนนี่มีร้องกวนอะไรบ้างไหม
ไม่ไม่ไม่นอกจากว่าเขาจะเป็นสัตว์
อ๋อ
ตัวผู้ร้อง
ถ้าเขาเป็นสัตว์นี่ตัวผู้ก็ร้อง
ตัวผู้จะร้อง
ตัวเมียร้องไหม
ไม่ไม่ไม่ตัวเมียจะวิ่ง
อืม
แก่งหางดิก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 ตัวผู้มันจะตัวผู้มันจะวิ่งตามร้อง
อ๋อ หางลิกๆเลยเหรอ
แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าบ้านเรามันอยู่ไกลบ้านคนอื่น
มันไม่รบกวน
มันก็มีแต่พี่แต่น้องอยู่นี่นะ
<laughs> แต่พี่แต่น้อง
มีแต่ลูกแต่หลานอยู่ด้วยกัน